ครับ เพื่อให้ดูเนื้อข้างในอ่านี่นะครับ นะครับ นี่นะครับ กระชายดำ รสชาติจืดๆนะครับไม่มีรสชาติ นะก้าวนะก้าวก้าวลองลองดมดิลูก ก้าวลองดมดิลูก กลิ่นกลิ่นเป็นไงลูกอะดมดิลูก เนาะ กลิ่นอ่อนๆป่ะลูกกลิ่นอ่อนๆอ่ะครับวันนี้ลุงยานำต้นกระชายดำมาให้ชมนะครับ กระชายดำในภาษาท้องถิ่นก็จะมีหลายชื่อนะครับเช่น กระชายม่วงว่านเพชรดำขิงทรายว่านจังงังว่านพญานกยูงว่านกั้นบังว่านกำบังว่านกำบังไพรกะแอน และระแอนนะครับ กระชายดำหรือว่านจังงังก็เป็นไม้ล้มลุกนะครับลำต้นมีปุ่มปมลักษณะคล้ายกระชาย แต่เนื้อในหัวจะเป็นสีม่วงนะครับเมื่อแก่สีจะเข้มขึ้นเรื่อยๆ ผิวด้านนอกจะเป็นสีเหลืองนะครับจะเป็นใบเดียวแทงขึ้นมาจากหัวใต้ดินเนาะ ดอกช่อที่ออกปลายยอดสีก็จะเป็นสีขาวแต้มชมพูนะครับ สรรพคุณเป็นยาสมุนไพรสกัด จากกระชายดำจะมีฤทธิ์ต้านเชื้อมาลาเรียและเชื้อราไมโครแบคทีเรียนะครับ ส่วนสรรพคุณในตำรายาไทยนั้นกระชายดำท่านได้ระบุว่าเป็นยาอายุวัฒนะนะครับ บำรุงกามเพิ่มสมรรถนะทางเพศ ในการใช้แบบพื้นบ้านอาจจะนำมาทำเป็นยาลูกกลอนนะครับโดยเอาผงแห้งมาผสมกับน้ำผึ้ง ปั้นเป็นลูกกลอนหรือทำเป็นยาดองเหล้าผสมน้ำผึ้งก็ได้นะครับ ในปัจจุบันก็จะพบเห็นกระชายดำในผลิตภัณฑ์ต่างๆที่วางจำหน่ายในรูปแบบต่างๆนะครับ สำหรับการรักษาโรคก็มีหลายอย่างนะครับก็มีรักษาโรคบิดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อบำรุงกำลังบำรุง รักษาแผลในปาก ขับระดูขาวขับปัสสาวะ สำหรับแก้ปวดท้องและยาอายุวัฒนะนั้นท่านให้ใช้หัวสดประมาณ สี่ถึงห้า ขีดนะครับ ต่อสุราขาวหนึ่งขวดดองสุราดื่มก่อนรับประทานอาหารเย็นนะครับ สำหรับข้อควรระวังในการรับประทานนั้นท่านไม่ให้รับประทานติดต่อกันนานๆนะครับอาจทำให้เหงือกร่น และห้ามใช้ในผู้ป่วยที่เป็นโรคตับนะครับและในเด็กนะครับ หากรับประทานมากๆจะทำให้เกิดอาการใจสั่นได้นะครับสำหรับกระชายดำเนาะ ควรศึกษาถึงผลข้างเคียงก่อนทานทุกครั้งนะครับ อ่าสวัสดีนะครับท่านผู้ชม อ่าวันนี้ลุงยาจะพามาชมต้นกระชายดำนะครับ หรือ อ่าว่านอ่ากำบังหรือว่านกำบังไพรหรือว่านอ่า นกยูงนะครับ มีหลายชื่อเลยนะครับสำหรับกระชายดำเนาะ อ่าทรงหัวนั้นเดี๋ยวลุงยาจะ อ่าจะให้ดูให้ดูทรงหัวเลยนะครับ ก็ อ่ะครับ อันนะครับ อาจจะเอามาแค่นี้พอครับ เพื่อไม่ให้ต้นเขาสะเทือนนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวลุงยาจะเขย่ากระน้ำนะครับ อ่ะนี่นะครับ อ่ะนี่นะครับสำหรับหัวของกระชายดำนะครับ อ่าจะสังเกตง่ายๆเขาก็จะเป็นอ่าแทงขึ้นมากลมๆนะครับ หัวเขาจะกลมๆนะครับ ก็จะแทงซ้อนๆกันนะครับ อันนี้กำลังจะแทงก้านขึ้นมา เดี๋ยวลุงยาจะหัก หักดูหัวเขานะครับ อ่านี่นะครับ แผลแผลหัก สีดำเลยนะครับ สีดำเลยนะครับ นี่นะครับ แผล อ่ะครับ เดี๋ยว ลุงยาจะชิมนะครับ จะชิมนะครับ กลิ่นอ่อนๆนะครับ กลิ่นไม่แรงนะครับ กลิ่นอ่อนๆรสชาติจืดๆนะครับ ไม่มีรสชาติ นะก้าวนะก้าวก้าวลองลองดมดิลูก ก้าวลองดมดิลูก กลิ่นกลิ่นเป็นไงลูกอะดมดิลูก เนาะ กลิ่นอ่อนๆป่ะลูกกลิ่นอ่อนๆป่ะ นะ เนี่ยนี่นี่นี่ กลิ่นอ่อนๆนะลูกนะ ครับไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีกลิ่น อ่านี่นะครับสำหรับกระชายดำ เนื้อจะออก สีอ่าเทาๆนะครับสีเทาๆ อ่าไม่ไม่เชิงดำนะครับจะออกสี สีเทาๆนะครับสีเทาๆนะครับ ก็ ประโยชน์มากมายสำหรับกระชายดำนะครับลุงยาก็ <laughs> สำหรับสรรพคุณ ก็ไม่ขอเน้นแต่วันนี้มามาเน้นเรื่องรสชาติ และก็ทรงต้นนะครับทรงต้นของกระชายดำนะครับ อ่ะนี่นะครับสีเขาจะเป็นแบบนี้นะครับลุงยาไม่ได้เอามีดมา ส่วนดอก ดอกเขาก็จะอ่าขาวขาวปนม่วงนะครับขาวปนม่วง ออกดอกที่ที่ปลายยอดนะครับออกดอกที่ปลายยอดนะครับ ก็เอ่อ เพื่ออ่า เพื่อให้ดูสีเนื้อชัดๆเดี๋ยวลุงยาขอไปเอามีดเอามีดมาผ่าให้ชมนะครับแป๊บนึงนะครับ อ่ะครับ ก็ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆนะครับลุงยา ก็จะ ผ่าเลยนะครับ เพื่อให้ดูเนื้อข้างในอ่านี่นะครับ นะครับ อ่ะนี่นะครับ กระชายดำ สามเบอร์สามเบอร์สาม อ่ะ นี่นะครับ ทรงต้นแล้วก็หัวนะครับ อ่าหัวจะเป็นสีนี้นะครับเนื้อของเขานะครับ แล้วก็อ่าดอก ดอกอ่าสีขาวอมม่วงนะครับสีขาวสีขาวด้านนอกแล้วก็จะด้านในจะเป็นสีม่วง อ่าปลายกลีบจะเป็นสีม่วงนะครับ ส่วนทรงต้นก็อ่ามีประมาณนี้นะครับทรงต้น นะครับ อ่าเดี๋ยวลุงยาจะลงปลูกเลยนะครับ อ่าสำหรับกระชายดำ อ่าเดี๋ยวจะปลูกตรงนี้นะครับ ครับ เก้า นี่ลูกนี่ลูก อ่ะต้นกระชายนะลูกกระชาย นี่ต้นกระชาย ต้นกระชายนะลูก นี่นี่ดอกกระชายดอกกระชาย หอมเป้าหอมเป้า อ่าคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับอ่าว่านกระชายดำนะครับหรือ อ่ามีมีชื่อหลาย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 อย่างเลยนะครับว่านกำบังไพรว่านกำบังว่านณจังงัง อ่าว่านพญานกยูงอ่ะหลายชื่อเลยนะครับสำหรับว่านกระชายดำนะครับ หัวสีเขาก็ออก ออกม่วงหรือเทาเนี่ยแหละครับลุงยา <laughs> เรียกชื่อเรียกสีไม่ถูกเนอะ ดูคล้ายๆสีเทาสีเทาปนดำหรือม่วงม่วงปนดำนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสีเขา สำหรับ สรรพคุณทางด้านยานั้น ก็กระชายดำนั้นก็ นำไปเป็นสารสกัด รักษาโรคไข้มาลาเรียนะครับแล้วก็ เชื้อราต่างๆนะครับส่วนทางด้าน สรรพคุณ ในการทานนั้นเราก็ตากแห้งปั้นเป็นลูกกลอนนะครับ ปั้นตากตากแห้งแล้วก็บดเป็นผงผสมน้ำผึ้งปั้นเป็นลูกกลอนนะครับก็ทาน เป็นยาบำรุงอายุวัฒนะสำหรับท่านชายนะครับก็คือ เป็นยาเพิ่มสมรรถนะทางเพศสำหรับท่านชายนะครับสำหรับกระชายดำเนาะ ซึ่ง ในปัจจุบันก็ อยู่ในกลุ่มของยาบำรุงต่างๆที่วางจำหน่ายก็จะมีตัวยากระชายดำ อยู่นะครับ สำหรับ ทาน เรามาตำผสมกับเหล้าขาวแล้วก็ บีบเอาคั้นแต่น้ำนะครับทานแก้ แก้ท้องเสียปวดท้องจุกเสียดแน่นในกระเพาะอาหารและลำไส้นะครับ กระชายดำก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับใช้ในหลายด้านนะครับ มีฤทธิ์ทางด้านกำบังกายนะครับกำบังกายเนาะ สำหรับคลิปนี้ลุงยาก็ <laughs> มีประมาณเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ